ที่จังหวัดนครสวรรค์ผู้สื่อข่าวรายงานว่าจากกรณีที่มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก ที่ได้มีการแชร์ภาพของรถจักรยานยนต์พ่วงข้างสีแดงไม่ทราบยี่ห้อไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนบนรถพ่วงข้างมีท่อนไม้ขนาดใหญ่ยาวประมาณห้าเมตรเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณสองคนโอบน้ำหนักประมาณหนึ่งตันอยู่บนรถจักรยานยนต์สภาพล้อบิดเบี้ยวไม่สามารถใช้งานได้จอดอยู่ข้างทางบริเวณถนนเส้นหน้าวัดหลวงพ่อเดิมตำบลหนองโพอำเภอตาคลีจังหวัดนครสวรรค์ พร้อมกับได้มีผู้แชร์ภาพดังกล่าวออกไปเป็นจำนวนมากจนสร้างความงุนงงว่าสามารถขนมาได้อย่างไร ทีมข่าวจึงได้ลงพื้นที่ไปตรวจสอบพบว่ารถคันดังกล่าวมีเจ้าหน้าที่ได้นำรถเข็นมายกท่อนไม้กับรถคันดังกล่าวมาจอดไว้ที่บริเวณหน้าศูนย์กู้ภัยหนองโพแต่ยังไม่มีผู้แสดงตนว่าเป็นเจ้าของ และเมื่อสอบถามเจ้าหน้าที่พบว่าไม้ดังกล่าวไม่ได้เป็นไม้หวงห้ามแต่ก็ยังไม่มีใครออกมาแสดงตนว่าเป็นเจ้าของมีเพียงแต่ความคิดเห็นในโลกออนไลน์ที่ต่างแสดงว่าทำการขนมาได้อย่างไร
ทางยูเทิร์นระหว่างอนามัย
อ่า
หนองโพ พอมาถึงแล้วผมเห็นรถสองคันเนี้ยอยู่ด้านหน้า แต่มอเตอร์ไซค์น่าจะเสีย ทีนี้เขาเอารถกระบะลากมอเตอร์ไซค์
อ่า
แต่มีท่อนไม้อยู่ที่มอเตอร์ไซค์สามล้อพ่วงข้างนะ
อ่าอ่า
อยู่ที่มอเตอร์ไซค์ ก็ชะลอดู พอมาได้เขามาผ่านตรง ทางกูเดินได้ประมาณสักร้อยเมตร แล้วรถมอเตอร์ไซค์มันเสียหลัก เพราะว่าล้อหลังมายุบ ก่อนที่ไม่ได้ยุบอ่ะล้อมันเสียหลักก่อนล้อมันโป่งโป่งแล้วหันไปชนก็รถกระบะ พอชนปุ๊บผมก็จอดเปิดสัญญาณไฟรถนอคันที่สามอีกคันนึง กำลังเอาไปซ่อมอยู่
อ่า
พอเปิดสัญญาณไฟเสร็จปั๊บผมก็ลงไปถามบอกรถเป็นไรเปล่าผมบอกว่าเขาบอกว่ารถเสีย
อืม
ทีนี้ผมก็เลยบอกว่าแล้วจะทำไงอ๋อผมกำลังเอารถกระบะลากกลับบ้าน
อืม
ก็เลยแงะไปเห็นท่อนไม้ก็เลยถามเขาบอกว่า ท่อนไม้มาจากไหนเขาบอกว่า ญาติเขาเอาออกมาจากในไร่ ตอนนี้ญาติเขาออกไม่ได้แล้วทีนี้เขามาเอาออกมาให้ญาติ
อ่า
ก็เลย ไม่ได้สงสัยอะไร ก็เดินมายืนรอ ว่าเขาจะลากรถไปต่อดูที่จะไปไงได้
อืม
พอเสร็จปั๊บ เขาบอกว่าจะไปเอาล้อผมก็เลยว่าเอางี้จอดรถไว้ข้างทาง แล้วเอาไฟฉายเปิดทำเป็นสัญญาณไฟไว้เพื่อไม่ให้เกิดเหตุซ้ำซ้อนแล้วก็มึงสองคนไปเอาล้อมาใส่
อืม
ผมเลยบอกไปงี้เขาเลยเอาไม้ไผ่อะไม้ไผ่เล็กขึ้นรถเสร็จปั๊บเขาก็ไปเลย แล้วก็ตั้งแต่ตั้งแต่ตอนนั้นก็ ยันถึงตอนเนี้ย สองคืนก็หนึ่งวันแล้วยังไม่มาเอาเลย
รถรถก็ยังจอด รถก็จอดตรงนั้นอ๋อ